เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม จี ที เอ SAN ครับ ก็เป็น จี ที เอ SAN ออนไลน์ครับผมก็อันนี้นะครับผมเป็น ตัวเกมของ แอป SAMP Launcher นะครับผมก็สามารถที่จะเข้าได้ทุกเซิร์ฟนะครับโดยไม่ต้องเปลี่ยนตัวเกมหรือว่า แตกไฟล์เป็นตัวเกมแยกนะครับผมก็สามารถลงได้ในมือถือนะครับผมก็คอมก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับก็อันนี้เป็นแบบว่าตัวเกมที่แบบว่าสะดวกสบายครับผม ใช้งานง่ายมากครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดกันก่อนเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอ่าย้ำนะว่าไอตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับผมมันจะ เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้เล่นเกม จี ที เอ SAN ออนไลน์โดยไม่ต้องลงตัวเกมใดๆเลยนะครับก็มีแค่แอปพลิเคชันอันนี้อันเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ อ่าขอดาวน์โหลดนะครับให้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนะโอเคก็ผมจะกดติดตั้งไปนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับมันมันก็ไม่นานเท่าไหร่ครับ สาม เอ็ม บี นะครับโอเค อ่า ในระหว่างนี้ก็หา ไอ้เจ้าตัว ไอ พี ไว้รอเลยนะเพื่อนๆนะ โอเคเราก็ เราก็กดเปิดไปนะครับ โอเคก็หน้าแรกครับผมมันจะอยู่ในหน้านี้นะครับ เอ่อแป๊บหนึ่งนะ คือผมโหลดไว้แล้วอะ่ะเดี๋ยวผมขอ ผมขอไป ล้างข้อมูลก่อนนะ ผมขอดูก่อน เอ่อจัดการแอปพลิเคชันเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะว่าผมติดตั้งมันไว้ยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปล้างไอ้เจ้าตัวเกมก่อนนะครับ โอเค อ่าโอเคครับผมเมื่อกี้ผมก็ไปล้างตัวเกมทิ้งแล้วนะครับผมก็ให้เรากลับมาที่หน้า SAMP Launcher นะครับผมก็โอเคครับผมก็เริ่มใหม่เลยนะกดเข้าไปครับผมกดเล่นเข้าไปครับผมแล้วก็กดอนุญาตครับผมกดอนุญาตครับแล้วก็กดที่ เอ่อ game is not เอ่อ อะไรวะ อะไรวะสตาร์โต้อะไรวะไม่ใช่ดิ install ไม่ใช่ใช่ <laughs> อ่านยังไงวะโอเคให้เรามาคลิกตรงคำว่า install อะไรเนี่ยโอเคคลิกเข้าไปเลยครับผมอ่ะ แล้วก็กด yes นะครับผมโอเค นะครับก็เป็นตัวเกมที่ไม่มีอะไรมากครับผมกดกดออโต้ครับผมกดอันนี้นะนี่ฮะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่ะกดออโต้ครับ กดติดตั้งไปเลยครับผม อ่ะกดติดตั้งครับผมกดตั้งค่าก่อนแล้วก็กดอนุญาตครับผมแล้วก็กดกลับมาครับ อ่ะ กดกดแป๊บหนึ่งกดที่เดิมกด yes แล้วก็กด auto เหมือนเดิม กดติดตั้งครับ กดติดตั้งไปครับผม นี่ครับผมได้แล้วนะฮะ ก็แป๊บเดียวนะ เป็นการเหมือนเป็นการอัปเดตนะครับผม โอเค ก็กดตกลงไปนะครับผม กดตกลงครับ กดเสร็จครับผม อ่า นี่ครับผม มันก็จะเด้งมาใน อ่า ในหน้าที่เราอัปเดตมานะครับผม กดอนุญาตครับผม นี่ครับ แล้วก็ให้เรานะครับผมทำการดาวน์โหลดตัวเกมนะครับผม มันจะมีตัวเกมให้ดาวน์โหลดนะครับ ในแอปนี้นะครับผม โอเค ก็ให้เราดาวน์โหลดตัว full หรือว่าตัว Lite ไปก็ได้ครับผม อ่า ผมจะขอดาวน์โหลดตัว full แล้วกันนะครับ อ่ะ ก็เน็ตผมก็เร็วพอควรนะครับผม ก็อัปเดตเลยนะครับผม อ่ะ กดตรงนี้เลยนะ อ่ะ กด yes โอเค มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้เราแล้วนะครับ โอเค ในขั้นตอนนี้เราก็รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะ ก็ในตัวเกมนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ขอแค่ให้เรารู้ ไอ พี นะครับผม ก็เราก็สามารถเข้าได้ทุกเซิร์ฟแล้วนะ คือ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟของต่างชาติหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับผม เข้าได้หมดนะ โอเคครับผม ขอตัดคลิปไปตอนที่มันดาวน์โหลดเสร็จละกันนะครับ อ่ะโอเคครับผม เมื่อกี้เราก็ทำการดาวน์โหลดตัวเกมเสร็จแล้วนะครับผม ให้เรานะครับผม สังเกตตรงนี้ครับผมจะเป็นสีเขียวนะครับ ไอ้ตรงจุดสองจุดข้างหลังแล้วก็ข้างหน้านี่ครับผมจะเป็นสีเขียวนะครับผม อ่ะโอเค ให้เรานะครับมาคลิกคำว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่ครับผมตรงกลางนะครับผมตรงกลางนะครับ อ่ะตรงกลางนะครับผมโอเค แล้วก็มาเลือกที่เอ่อตรงนี้นะฮะ อ่าเลือกตรงนี้นะ แล้วก็เพิ่มเซิร์ฟเวอร์ที่เราอยากจะเล่นเข้าไปนะครับผมตรงนี้เลยนะเออคือเราสามารถเล่นได้ทุกเซิร์ฟนะครับผมที่มี whitelist นะครับผมก็ ยกเว้นเซิร์ฟที่อ่ามี whitelist บนมือถือนะครับ ไม่สามารถเข้าได้นะครับ ต้องไปขอ whitelist ก่อนนะครับผมโอเค ก็ อ่ะกด add server ไปครับผม แล้วก็ใส่ ไอ พี นะครับ เดี๋ยวผมจะขอใส่ ไอ พี เซิร์ฟหนึ่งครับผมโอเค อ่ะโอเคครับผมใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ผมจะขอเบลอไว้นะครับผมจะขอเซ็นเซอร์ไว้นะครับโอเค ก็กด add server เลยครับผมอ่ะกดไปเลย นี่ครับผมก็จะได้เซิร์ฟเวอร์มาแล้วนะครับผมอ่ะนี่ฮะเราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับผม โอเค อ่า enter play new เอ้ย play play name นะครับผมเราก็ใส่ชื่อไปหรือเปล่านะใส่ต้องใส่ชื่อมั้งอ่ะใส่ชื่อไปครับผม อ่ะใส่ชื่อไปนะ แล้วก็มากด play เลยนะ อ่านี่ครับผมกดอนุญาตครับ เข้าเซิร์ฟได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็สำหรับไอ้เจ้าตัว SAMP Launcher นะครับผมไม่สะเอ้ยไม่ต้อง ลงตัวเกมแยกครับผมเข้าได้ทุกเซิร์ฟแน่นอนครับ นี่มาแล้วครับผม โอเคครับ ประมาณนี้เลยนะ ก็ให้เลือกเลขอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เลือกเลขสิบหกไปก่อนแล้วกัน อ้าวไม่ถูก ให้ตายเถอะ ก็เข้าเซิร์ฟที่มันไม่มีไอตัวกันโปรนะ คือถ้าเข้าเซิร์ฟมีตัวกันโปรมันจะตอบไม่ถูกนะ เพราะว่ามันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะ เอ่อ เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมไปเอา ไอ พี ของเซิร์ฟอื่นมาใส่แล้วกันนะ เดี๋ยวผมไปเอา ไอ พี ของเซิร์ฟ คาเรียมาแล้วกันครับ โอเค ก็จะได้แบบว่ายังไงอ่ะ จะได้แบบเข้าให้ดูนะ เดี๋ยวหาว่าผมหลอกอีก โอเค ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเค เราก็เห็น เอา เราก็มี ไอ พี แล้วนะ เราก็มากด add server ไป โอเค แล้วก็ใส่ ไอ พี นะครับ อันนี้เป็น ไอ พี ของคาเรียนะ คือ น่าจะใช้ได้นะครับผม น่าจะไม่เป็นไรนะ โอเค ก็ เจ็ดเจ็ดเจ็ด โอเคครับ กด add server ครับผม ได้หรือเปล่าวะ ได้เปล่าวะ ดูก่อน ได้เปล่าวะเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวกดเข้าดูแล้วกันนะ โอเค ใส่ชื่อนี้แหละ เอากดเข้าดูครับ ทุกอย่างมันต้องมีการลองครับผม มันต้องแบบมีการเทสนะครับผม อ่ะ อ่า ครับผม ได้จริงด้วย <laughs> ได้จริงด้วยนะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวผมขอใส่รหัสผ่านแล้วกันนะครับ อ่าผม อันนี้คือ รหัสของผมเองนะ ผมขอใส่รหัสผ่านก่อนนะ อ่า เมื่อใส่เสร็จแล้วครับผม เราก็กดปุ่มนี้เลย นี่ครับผมมาแล้วครับ โอ้โห เข้าได้ เว้ย
Don't push me.
โอเค เอา
Look out, dickwad.
โอเค ใส่ผิด อ่า ได้เฉยเลยเว้ย
What are you blind?
โอ้โห มาแล้วครับผม มีไมค์ซะด้วยนะ มีไมค์ซะด้วยนะ นี่ครับผม เซิร์ฟคาเรียครับผม เข้าให้ดูแล้วนะครับผม นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหม ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
เอ้ย ได้ยินเสียงด้วยว่ะ
ได้ยินไหม
เหมือนไมค์จะไม่บั๊กนะ เพื่อนๆนะ แบบไมค์มันดีมากเลยอะ
เซิร์ฟโคตรช้าเลยลุง
โห แบบเป็นตัวเกมสำเร็จรูปเลยนะเนี่ย โคตรดีอ่ะ โคตรดีอ่ะเพื่อนๆ
อ๋อครับครับ หน่วงเหรอ แต่ผมปกตินะไม่หน่วง
ดีมากโอ้โห ตื่นตาตื่นใจมากเลยว่ะ แต่ว่าเสียดายมันไม่ใช่ภาษาไทยนะเพื่อนๆนะ
ไม่รู้
แต่ตัวใหม่มันไม่น่าจะบั๊กนะผมว่านะ อันนี้เนี่ยเอาสำสำหรับใครที่อยากจะเอาไปเปิดเซิร์ฟนะครับเอาไปเปิดได้เลยนะคือเอาตัวเนี่ยไปใช้เล่นนะครับผมก็ใช้เป็นระบบไมค์คุยกันตลอดก็ได้นะไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะ คือผมแนะนำเลยนะ แต่ถ้าใครที่อยากได้เป็นภาษาไทยก็แนะนำเลยครับผมก็เป็น SAMP ปกตินะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้นะครับเอาเป็นว่าครับผมได้ครับผมใช้ได้นะครับผมเอาไปเล่นเซิร์ฟคาเรียเซิร์ฟอื่นๆที่ไม่มีไอ้ระบบกันโปรนะครับที่มันให้ตอบคำถามนะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมมีไมค์ด้วยนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้นะครับขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ